สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเข้ามาสู่การเขียนภาพประกอบด้วยสีโปสเตอร์นะครับ สำหรับการเขียนภาพประกอบนั้น เป็นการเขียนภาพเพื่อ เจตนาที่จะไปประกอบกับเรื่องราวนะครับ เพื่อประกอบกับเรื่องราวอะไร เรื่องราวสื่อการเรียนการสอน เรื่องราวนิทาน หรือเรื่องราวของนิยายภาพ หรือจะเป็นการประกอบเรื่องราวเกี่ยวกับโฆษณาสินค้า หรือการโฆษณาภาพยนตร์ ครับตอนนี้ก็เป็นการเขียนภาพประกอบเพื่อสื่อความหมายให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อผู้ที่พบเห็นจะได้มีความเข้าใจอย่างชัดเจนนะครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็ลองมาดูนะครับว่า ขั้นต้นหรือเริ่มต้นในการเขียนภาพประกอบเนี่ยเราสมควรจะเริ่มตรงไหน หรือเริ่มอย่างไรที่จะเขียนภาพประกอบได้ดี ครับเชิญครับ ก่อนที่เราจะลงมือเขียนภาพประกอบนะครับ เราก็มาทำความรู้จักกับเครื่องไม้เครื่องมือสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่มีความจำเป็นที่เราจะต้องใช้ในการเขียนภาพประกอบสีโปสเตอร์นะมันมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็คงจะ เป็นกระดานนะครับ กระดานรองเขียนแล้วก็กระดาษที่นำมาใช้ในการเขียนสีโปสเตอร์ อย่างต่ำสุดก็ควรจะเป็นกระดาษ100 ปอนด์นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสีที่เราจะนำมาใช้ นะครับ สีโปสเตอร์ ก็ต้องเลือกซื้อยี่ห้อที่มัน ไม่ถูกมากเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าของถูกเนี่ยรับรองว่าไม่ดีแน่นะครับ อันก็ราคากลางๆนะครับ เพราะว่าถ้าของถูกเกินไปเนี่ย มันจะผสมแป้งเยอะเกินไปนะครับทำให้เราเขียนภาพสวยได้ยากทีเดียวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นจานสี จานสีก็สมควรจะใช้สักใบหรือ2ใบ บางที ถ้าหากว่ามีอันเดียวมันจะน้อยเกินไปนะครับ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็จะเป็นดินสอนะครับ ดินสออาจจะใช้ ในการร่างภาพนี่เป็นดินสอ SB หรืออย่างสูงสุดก็ 2B นะครับ เพราะว่า ไส้ดินสอจะไม่เข้มจนเกินไปนะครับ และทีนี้ก็จะเป็น พวกพู่กันต่างๆพู่กันก็สมควรจะมีทั้งพู่กันกลมและพู่กันแบนซึ่งมีตามขนาดต่างๆกันไปซึ่งเราก็จะใช้ให้เหมาะสมกับ พื้นที่อย่างเช่นถ้าพื้นที่เล็กเราก็ใช้พู่กันอันเล็กอย่างเช่นพื้นที่ใหญ่ๆเราก็ต้องใช้พู่กันแบนเบอร์ใหญ่ เพราะว่าถ้าหากว่าใช้พู่กันไม่เหมาะสมเนี่ย มันจะทำให้การเขียนภาพเนี่ย แทนที่จะไม่สวยแล้ว ทำให้เกิด การเขียนเนี่ย ยุ่งยากแล้วก็ช้าขึ้นไปด้วยนะครับ เมื่อทีนี้เรารู้จักเครื่องไม้เครื่องมือพอ คร่าวๆแล้วทีนี้ลองมา ดูนะครับว่าเราจะเริ่มต้นในการเขียนภาพประกอบ อย่างไรบ้าง นี่ภาพประกอบจริงๆมันก็ ทั่วๆไปนะครับ สำคัญที่สุดก็คือสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นคนหรือสัตว์ แล้วก็ จะเป็นพวกเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆแล้วก็ที่อยู่อาศัยจะเป็นตึกเป็นบ้าน แล้วก็ต่อไปก็ธรรมชาติรอบข้างหรือธรรมชาติรอบตัวของเราไม่ว่าจะเป็นพื้นดินก้อนหินต้นไม้หรือน้ำนะครับ เราจะมาเริ่มต้นจากรูปทรงง่ายๆก่อนเพราะว่าการเขียนรูปทรงเนี่ย เป็นธรรมชาติของการเขียนภาพทั่วไปเราจะต้องเริ่มด้วยรูปทรงถ้าเราไม่แม่นเรื่องรูปทรงเนี่ย ทุกอย่างก็จะพลาดแล้วก็ยากขึ้นไปด้วย เอาละครับ ลองมาเขียนสีโปสเตอร์กันเลยนะครับ ทีนี้เราก็ลองมาเขียนรูปทรงง่ายๆดูก่อนนะครับ ก่อนจะเขียนรูปทรงง่ายๆเราก็มารู้จักสี หรือทำความเข้าใจกับธรรมชาติของสีโปสเตอร์กันสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับสีโปสเตอร์เนี่ย สีที่ใช้มากที่สุดก็คือสีขาวนะครับสีขาวนี่ใช้ปริมาณมากเลย อย่างเช่นเราจะผสมสีในโทนเขียว เราใช้สัก3น้ำหนักหนึ่ง เห็นไหมครับว่าเราจะใช้สีขาวเป็นหลักไว้ก่อน ผสม อย่าให้น้ำมากเกินไปนะครับถ้าน้ำมากเกินไปเราจะเขียนลักษณะแบบสีน้ำไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่าถ้าเขียนแบบสีน้ำเนี่ยสีโปสเตอร์เนี่ยเนื้อสีมันจะไม่ละเอียดพอ หรือไม่ละเอียดเท่ากับสีน้ำเพราะฉะนั้นเราต้องผสมให้มีความเข้มข้นพอสมควร ถ้าเราจะเขียนสัก3น้ำหนักเราก็ผสมไว้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะระบายลงไป ทุกครั้งจะใช้สีขาวเป็นตัวประสานเสมอนะครับผสมให้เข้มขึ้นไป ไม่ต้อง น้ำหนักสีไม่ต้องห่างกันมากนะครับถ้าต้องการให้ภาพนุ่มๆแม้แต่สีเข้มเราก็ยังต้องใช้สีขาวเป็นตัวประสานอยู่เหมือนเดิม ทุกครั้งผสมสีเนี่ยเราต้องใช้จำนวนสีให้พอนะครับเพราะว่าถ้าระบายหลายๆครั้งหรือผสมหลายครั้งเนี่ยอาจจะสีไม่เสมอหรือไม่เท่ากันนะครับการระบายในที่เรียบก็จะทำให้สีไม่เรียบ สมมติเราเขียนรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับรูปทรงสี่เหลี่ยม อย่าเขียนให้สีแห้งเกินไปนะครับถ้าสีแห้งเกินไปเนี่ยถ้าทำให้ความรู้สึกของสีเนี่ยแข็ง ต่อไปสีที่2น้ำหนักก็จะเข้มขึ้น นี่เป็นการระบายเรียบแบบสีโปสเตอร์ ขั้นที่3สีก็จะเข้มขึ้นตามลำดับ ตามที่เราผสมไว้นะครับ พยายามจุ่มพู่กันจุ่มสีมาให้ชุ่มๆพอสมควรนะครับ ตอนนี้เราทิ้งไว้ให้แห้งก่อนที่จะเขียนรายละเอียดลงไปใน รูปทรงสี่เหลี่ยมรูปแรก ทีนี้ลองเปลี่ยนสีดูนะครับลองเปลี่ยนสี ทีนี้ก็มาดูเรื่องการผสมสีนิดนึงนะครับสำหรับการผสมสีเนี่ยอย่างเช่นสีเดิมเราต้องการจะเปลี่ยนโทนสีไปอีกนิดหนึ่งซึ่งสีโปสเตอร์นี่สามารถผสมสีได้หลายเฉดมากนะครับถ้าหากเรารู้จักขยันที่จะผสมเนี่ยจะเกิดสีแปลกๆใหม่ๆขึ้นมาอย่างเช่นโทนสี่เหลี่ยมเมื่อกี้รูปแรกเราจะมาเปลี่ยนสี่เหลี่ยมรูปหลังเพียงแต่เอาสี ส้มแดงๆมาเบรกนิดหนึ่งเห็นไหมครับว่าเราก็จะได้เฉดสีใหม่ขึ้นมาอีกเฉดหนึ่ง การเขียนรูปนี้พยายามหัด ผสมสีเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับมันจะได้สีที่แปลกใหม่ออกมา เห็นไหมครับสีมันจะเริ่มเบรกออกมา การที่นำโทนสีตรงข้ามมาเบรกในเปอร์เซ็นต์สัก 5% 10% จะทำให้สีเริ่มเปลี่ยนไปนะครับแต่ก็ยังอยู่ในโทนสีเดิมอย่างเช่นโทนสีเขียวแต่ตอนนี้เขียว ก็จะต่างไปจากรูปแรกละ ในขณะที่เรารอสีแห้ง ยังลองเขียนรูปทรงกลม ในโทนสีเดิมนี้เราสามารถจะเปลี่ยนแปลงและผสมสีขึ้นมาใหม่อีกก็ได้นะครับ สัก3น้ำหนักพอนะครับ3น้ำหนัก น้ำหนัก1ของทรงกลมนะครับ สมมติตอนนี้แสงเข้ามาทาง ด้านขวามือนะครับ น้ำหนักที่2เราลงทั้งหมดเลยนะครับเว้นน้ำหนัก1ไว้ ในขณะนี้น้ำหนัก1มองเห็นไม่ชัดตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เราผสมสีอ่อนอย่างเช่นใช้สีขาวเพิ่มลงไปอีกนะครับตอนนี้เห็นชัดแล้วนะครับว่าน้ำหนักระหว่างน้ำหนัก1กับน้ำหนัก2เนี่ยเห็นต่างกันชัด ในขณะที่รอน้ำหนัก3ของรูปทรงกลมเพื่อไม่เสียเวลาเราก็มาเขียนรูปทรงของกระบอกก่อนนะครับ ส่วนรูปทรงกระบอกก็เหมือนกันนะครับเราจะวางน้ำหนักแค่3น้ำหนักก่อน ด้านบนนี่ก็เป็นน้ำหนักที่1สว่าง ต่อไปก็เป็นน้ำหนักกลางนะครับน้ำหนักกลาง อย่างหนึ่งถ้าหากว่า มันแห้งช้าไม่ทันใจเราก็สามารถที่ใช้ไดร์เนี่ยเป่าให้แห้งเร็วขึ้นมา ต่อไปก็ลงน้ำหนัก3น้ำหนัก3นี่เราจะไม่ลงถึงริมนะครับเราลงแค่ค่อนๆไปทางริมแล้วก็เว้นไว้นิดหนึ่งเป็นส่วนของรีเฟกนะครับตรงนี้ก็คือแสงสว่างในที่มืดนั่นเอง ทีนี้เมื่อเริ่มชำนาญเราก็ค่อยๆเขียนซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพยายามหัด เอารูปทรงต่างๆมาวางซ้อนกันให้ได้นะครับแล้วก็ให้ถูกต้องด้วย ลงน้ำหนักที่3นะครับลงน้ำหนักที่3ก็จะลงทางด้านซ้ายมืองั้นน้ำหนักที่3นี่เราจะลงไม่ริมสุดนะครับเพื่อจะเว้น ช่องของ แสงในที่มืด ทีนี้มาดูนะครับว่าโครงสร้างสีของเราเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วสมมติว่าสี่เหลี่ยมนี้เราเป็นกล่องนะครับเป็นกล่องกระดาษหรือเป็นกล่องสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่ง นี้การที่จะเขียนทับลงไปสีเราไม่ต้องหนามากก็ได้สังเกตดูนะครับ เราจะผสมสีบางๆให้เข้มกว่าเดิมนิดหนึ่งเพราะตอนนี้พื้นของ รูปเนี่ยสีเป็นสีโปสเตอร์ที่หนาพออยู่แล้วนะครับนั้นเราโฉบเรียกว่าเป็นการโฉบลงไปบางๆนะครับ หรือเราจะใช้สีอย่างอื่นลงไป ก็ได้นะครับสมมติมีกล่องสินค้าชิ้นนี้มีสีชมพูด้วย แล้วก็ใส่ลงไปบางๆและแต่เรื่องราวของ ภาพที่เราจะเขียนนะครับ นี่คือเงาตกทอดนะครับนี่เงาตกทอดถ้าหากว่าเราเขียนจากของจริงเนี่ยจะดูสมจริงสมจังกว่านี่ถ้าหากว่าเราสมมติว่าเราจะเขียนรูปทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยก็สมควรจะเอากล่องมาวางบนโต๊ะแล้วก็จัดแสงสักนิดหนึ่งเพื่อให้เกิดเงาตกทอดเราจะได้เห็นลักษณะเงาตกทอดที่ชัดเจนแล้วก็สมจริงสมจังมากขึ้น ช่วงแรกๆเราก็อย่าให้สีมันเข้มมากเกินไปเพราะว่าถ้าหากว่าเข้มมากเกินไปเนี่ยบางครั้งอาจจะทำให้การเขียนภาพเนี่ยแข็งไปนะครับไม่นุ่ม มันเป็นการโฉบเพื่อนำทางไว้ก่อน สมมติว่าอันนี้เราต้องการให้เป็นหนังสือ ตรงนี้สำคัญนะครับว่าในที่มืดเนี่ยเราก็ต้องลงปริมาณความเข้มตามไปด้วยนะครับตรงไหนที่เป็นส่วนสว่างเราก็ต้องลงเบาๆสว่างอย่างเช่นตรงนี้ถ้าหากเราลงไปแล้วมันแข็งเกินไปเราก็ใช้พู่กันชุบน้ำแล้วก็เช็ดสักนิดหนึ่ง ลูบเบาๆนะครับใช้น้ำหนักมือที่เบานะครับแผ่วเบามากๆ ส่วนไหนที่น้ำหนักไม่พอเราสามารถเรียบเพิ่มลงไป อีกครั้งก็ได้นะครับ ดูถ้าหากว่าใส่ลงไปแล้วมันดูเหมือนกับเป็นการตัดเส้นมากเกินไปมันจงใจมากเกินไปเราก็สามารถที่จะใช้วิธีการเดินนะครับโดยใช้พู่กันหมาดๆไปปัดเบาๆย้ำๆสักครั้งสองครั้งเอาแค่พอความแข็งหายไปแล้วก็พออย่าไปปัดจนมากเกินไปถ้าปัดมากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้สีตรงนั้นด่างไปก็ได้